ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT เอง วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' นะครับผม แล้วก็อยู่ใน mod ของพี่คัชชานะครับ แน่นอน mod นี้เป็น mod ของคนไทยสร้างนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเล่น mod นี้เนี่ย ลิงก์ mod ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ลิงก์คนทำ mod ก็จะอยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ ใครที่อยากไปดูเขาเนี่ยก็ไปดูได้เนาะ โอเค ทุกคน แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมขอสักห้าร้อยไลค์พอแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ mod พี่คัชชานะครับ ก็กดไปที่ free play นะทุกคน แล้วก็ มันจะอยู่ตรง Dash Battle เลยครับ อันที่สามเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับไอยอันที่สี่ดิ นับสี่เลยแล้วกันนะครับแน่นอนเราสามารถปรับ hard ได้นะครับสำหรับ mod นี้เนาะไม่มีแบบไอ้ล็อกระดับไว้ว่าปรับแค่ตรงไหนได้เนาะแน่นอนผมปรับ hard ครับ โอเค งั้นเราไปเล่นกันเลย let's go หวังว่าไม่ติดลิขสิทธิ์นะ โอ้เอาว่ะ มีคุณคุณเบลด้วยนะ ประมาณนี้เลยครับสำหรับ mod พี่คัชชาเนาะใครที่อยากเล่นก็อย่างที่ผมบอกไปอย่างต้นคลิปนะครับลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้ครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ See you, see you again next time ครับเจอกันครับบาย
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.